เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
ถ้าเรารู้จักเข้าใจและก็เคยใช้ประโยชน์ เราจะรู้ว่าป่าคือชีวิตค่ะ เป็นแหล่งพึ่งพาอาศัยหาอยู่หากิน แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะ อย่างเช่นวันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพาไปรู้จักกับเด็กๆ โรงเรียนบ้านชาด ที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เด็กๆมีห้องยาขนาดใหญ่จากธรรมชาติ นั่นก็คือป่าชุมชนบ้านชาด เด็กๆเรียนรู้อะไรบ้าง ต้องไปดูกันค่ะ ก่อนจะตามเด็กๆเข้าป่าไปดูกิจกรรมสนุกๆที่โรงเรียนกันก่อนค่ะ หลังเลิกเรียนเด็กๆจับกลุ่มเล่นกีฬาน่าสนุกค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบ ทุ่งแสงตะวันก็เลยส่งทีมงานขนาดตัวใกล้เคียงกับเด็กๆลงสนามด้วย เบื้องหลังพละกำลังของเด็กๆคืออะไร ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ถ้าเป็นดอกบัดนี้สิเอากินกับหยัง
ตำบักหุ่ง
<laughs> แต่ดอกอยู่
ทุ่งแสงตะวัน
หน่อย
ต้นยังก็ให้หมู
ต้น
กระบองเพชรบอระเพ็ด
บอระเพ็ดกระบองเพชรด้วย
บอระเพ็ด
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
พื้นที่ 3,000 ไร่ของป่าชุมชนบ้านชาดเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ มีสมุนไพรมากกว่า 50 ชนิด ชาวบ้านช่วยกันดูแลและอนุรักษ์ด้วยความรักและหวงแหนผืนป่าที่ถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำและห้องยาของชุมชนค่ะ วันนี้ลุงเสิร์ชหรือลุงประเสริฐแท่งหิน หมอยาสมุนไพรประจำชุมชน ภาวัตเด็กชายวัฒนาสยามน และนุชเด็กหญิงนุจรี กาญจนี รวมทั้งเพื่อนๆมาเที่ยวป่าเสาะหาสมุนไพรในห้องยาธรรมชาติค่ะ
เด็กสิได้ฮู้จักว่าต้นอีหยังคือหยังครับคือถ้าสอนอยู่โรงเรียนก็บางที่อาจสิฮู้แต่ชื่อแม่นบ่ครับ ต้นอาจสิบ่ฮู้บ่เคยสัมผัสแม่นบ่ครับแล้วก็วิธีใส่ก็สิบ่แน่นอนครับ คืออย่างที่พามานี่ถ้าสมมติว่าเขาใส่นี่เขาก็สิมั่นใจได้เลยว่าต้นอันนี้ใส่แบบนี้ครับ กับโลกแนวนี้ใส่ได้ครับ เขาก็สิเข้าใจดีกว่าอยู่โรงเรียนครับ
สมุนไพรชนิดแรกที่ลุงเสิร์ชอยากจะให้เด็กๆแวะชมก็คือต้นตองหมองค่ะ
แล้วแม่เพิ่งตอดได้หันแม่เพิ่งนี่ต้นนี้ฮู้จักซื้อมันอยู่บ่นี่ ต้นหยังล่ะ
ต้นตองหมอง
กินได้บ่
ได้
ถ้าเป็นดอกบัดนี้สิเอากินกับหยัง
กินกับ
<laughs> ถ้าเจ็บท้องแม่นบ่ก็ต้องเอาหาก
สองกระทัน
เจ็บแบบกระทันหันเลยอยู่ป่าสมมุติว่าอยู่ป่าแม่นบ่ สิหาหยังบ่ได้ก็ต้องเอาหากตัวนี้มาหยำกินเลย ลองชิมเบิ่ง เอ้า
นอกจากแวะชมแล้วยังได้แวะชิมด้วยค่ะ
มีรสหวานแต่ดอกอยู่ เพราะว่าดอกเกสรมันสิหวานนะ
หน่อย
เรียนรู้เรื่องสมุนไพรครับ ก็รักษาโรค ท้องเสียท้องกระเพาะอักเสบครับ
ตองหมองเป็นไม้พุ่มลำต้นตั้งตรงสูงประมาณ 2-3 เมตรใบค่อนข้างหนาออกดอกที่ตาข้างและปลายยอดกิ่งเป็นรูปดอกถั่วสีม่วงบานเย็นและออกฝักให้เก็บกินได้ตลอดปีค่ะ
มันจะออกฝาดๆหน่อยค่ะจะไม่ค่อยมีรสชาติอะไร ดอกเกสรมันจะหวานๆหน่อยค่ะ
มีหมอยานำขบวนมาไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนค่ะ
เอาเป็นต้นเอาเป็น
เอาไปปลูกที่โรงเรียนค่ะ เอาต้นเล็กจะได้ดีกว่าค่ะ จะดูว่ามันปลูกได้ผลเท่าไหร่ด้วยค่ะ
สมุนไพรที่ปลูกในสวนสมุนไพรโรงเรียนบ้านชาดล้วนเป็นฝีมือของเด็กๆชั้นประถม 5 และ 6 ขุดสมุนไพรจากป่ามาปลูกเพื่อให้นักเรียนรุ่นน้องได้มีความรู้เรื่องสมุนไพรด้วยค่ะ
จำเกลือ
ฟานก่อน
ฟานไปเรียนไปเรียนไปเรียนบริฟานอีกทีมาจากฟานฟานฟาน
ต้นยังก็ให้หมู
ต้นกระบองเพชรบอระเพ็ด
ต้นบอระเพ็ดบอระเพ็ด
บอระเพ็ดกระบองเพชรด้วย
บอระเพ็ด
บอระเพ็ดตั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 ด
ตาจำเกลือ
จำเกลือเลย
เกลือกอฮอล์เบิ้งเฮาสิลองให้ต่อ
ขมขมบอ
มันแก่ยังละเตีย ถ้าจูดเล็งนะใส่แล้วก็จูด
ต้นในมันเห็นบ่
สมุนไพรขนานต่อไป
ต้นใน
ที่ลุงเสิร์ชพาเด็กๆมาดูก็คือ
บ่ว่า ก็เป็น
แส้ม้าฮ่อค่ะ
ลักษณะคือมันเองโลด ที่หายากน้ำปลา
ว่ามีรสชาติยังเลย
แมน
ครับคุณ
สรรพคุณแก้ปวดและบำรุงกำลังคึกคัก
กำลัง
ค่ะ อย่าไปแข่งกีฬากินเลยแต่
แซ่มาก
ได้กินได้แล่นเร็ว
สิแลนเร็วนะวะ ยามต้ม มันสิขมอยู่บ่พ่อใหญ่
บ่มีขมหวาน
หวาน
หวาน
กินซื่อๆก็หวาน
กินซื่อๆก็หวาน
มันสม
สม
นอกจากต้มกินได้แล้ว
ตัวนี้ก็สม
แซ่บ
เด็ดใบกินเล่นก็ได้ค่ะ
คุณนายเราทุกแนว
ซิมเลย
สมๆหวานๆ
โอ้ยกัดแล้วมัวน้ำเพลินดอก
สมหวานหวานแม่ สมหวานครับ อ่ะลองกินเบิ้งเลย
หอกม้าแตก
บริเวณใกล้ๆกันมีสมุนไพรชื่อแปลกว่าคอกม้าแตก
นี่ตัวนี้หอกมาแตก
ใบกูด
เล่
โอ้
นี่หูบ่
คือจะเคยเห็นอยู่
เคยเห็นบ่ บำรุงกำลัง ที่ดองเหลาก็ได้หรือสิต้มก็ได้
พ่อใหญ่แล้วส่วนมากมันสิเกิดอยู่แถวใด
มันสิเกิดตามห้วยตามหองคือมันเกิดนี่แหละอยู่ตามภูตามเขาสิบ่มี
ไม่เคยเห็นค่ะแต่เพิ่งจะมาเห็นวันนี้แหละค่ะเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้สังเกตนะคะ
ต้นแซ่มะฮ่อเป็น ยาบำรุงกำลังครับ ใช้ใบ กินก็ได้ครับ ใช้ใบกินเลยครับ ต้นคอกม้าแตกเป็นต้นที่เป็น เครือและเป็นยาบำรุงกำลังได้ครับ ก็อนุรักษ์ไว้ครับถ้ามันหมดก็ จะได้มียา สมุนไพร รักษา โรคในชุมชนได้ครับ
ต้นน้อยก็เหยียบเลย มาเลย
ลุงเสิร์ชบอกว่าเวลาเก็บสมุนไพรออกจากป่าหมอยามีความเชื่อบางอย่างค่ะ
วิธีขุด เอายาเด็กต้องมาอยู่ด่านนี้เพราะว่า
บัง
เงาสิทับต้นไม้นะ
อยู่เป็นยา
มันสิบ่เป็นยามันสิบ่ศักดิ์สิทธิ์ สิเอามาใส่หรือสิเอาไปปลูกก็สร้าง เงาเฮาต้องบ่ให้ทับต้นยา ถ้าเป็นตอนแรกเฮาต้องมาอยู่ทางนี้ เข้าใจบ่
ใช่แล้วค่ะ
ขุดเลย เอามาปลูกโรงเรียนเด้อต้นนี้เด้อ
จากไม้ต้นเล็กๆที่เด็กๆดูแลด้วยความรัก อีกไม่นานก็จะเติบโตอวดโฉมให้ภาคภูมิใจค่ะ ลุงอารามหมอยาประจำชุมชนอีกคนพาเด็กๆอีกกลุ่มหนึ่งมาบุกป่าเก็บสมุนไพรไปต้มยาหม้อ เดี๋ยวตามเด็กๆไปชมและชิมพร้อมกันค่ะ
พญามือเหล็กนี่สิแก้พวกแก้ปวดได้ บ้านอยู่บ่
สนับสนุนโดย Hilux Tiger D4D Common Rail ต้อง Toyota D4D
เล็กน้อยมัน อันนี้ เดี๋ยวต้นเสียวนี่
เสียวเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่พบได้มากในป่าชุมชนบ้านชาติค่ะ
ต้นเสียวนี่เป็นแก้จุกเสียดแน่นถ้าหากเข้าสิใส่เป็นยาจะพวก ประเภทบำรุงอันนี้เฮาที่จะถ้าอยากใส่ผสมที่ว่าเป็นพวกโรคกระเพาะ เฮาใส่งาถึงใบนี่ครับนี่ใส่ใบแล้ว แล้วสิมีส่วนผสมเป็นขนาดหนึ่ง เสียมาต้มเป็นยาพวกโรคกระเพาะ เป็นยาบำรุงกำลัง ก็ได้
ต้นเสียวมีชื่อทางการว่าต้นสนทราย เป็นไม้พุ่มที่มีกิ่งก้านเรียวยาว ใบเดี่ยวเรียงตัวตรงข้ามกัน ออกดอกเล็กๆดูกระจุ๋มกระจิ๋มที่ซอกใบค่ะ
อันนี้เวลาเฮาสิต้มนี่ เฮาต้องพับเข้าไปสั้นๆ
ลุงอารามบอกว่าวันนี้อยากให้เด็กๆได้สรรพคุณทางยาหลากหลาย
พอเหมาะกับ ตัวหมอได้เลย
เลยต้มเสียวรวมกับสมุนไพรอีกหลายชนิดเลยค่ะ
พญามือเหล็กนี่สิแก้พวกแก้ปวดได้ใส่ลำต้นหรือหากก็ได้นี่สองอย่างนี่สิแทนกันได้เลยนี่ มันก็สิเป็นยาขนาดเดียวเลยนี่ ใส่แทนกันได้เบิดสองหรือว่าสิใส่เบิดสองก็ได้
ก่อนต้ม ลุงอารามเปิดโอกาสให้พิสูจน์ความหอมค่ะ
ถ้าบ่ยองกินมันสิบ่ออกมา ดมเบิ่ง เกตพังขี้ ตั้งลง ว่างมันเลย แล้วมันฟูขึ้นมาเฮาก็เติมให้ฝาเนี่ยเฮา ปิดฝา ทีนี้เมื่อเฮาปิดฝาแล้วเฮาสิเที่ยวมาเปิดเบิ่งว่าน้ำสิเดือดบ่
เพียงชั่วน้ำเดือด ยาสมุนไพรสีเหลืองอำพัน สูตรบำรุงกำลังก็พร้อมที่จะให้ลิ้มรสค่ะ
บ้านอยู่บ่
บางคนติดใจรสชาติถึงกับวางแก้วไม่ลงเลยทีเดียว ลุงเสิร์ชพาเด็กๆเดินหน้าตามหาหมากกระแดง
กระแดงกินได้เป็นยา รักษาปากเปื่อยได้นี่
สมุนไพรแก้ปากเปื่อยค่ะ
ตัวนี้เอาหมากกินก็ได้หรือใบก็ได้เป็นปากเปื่อยปากโพงนี่สิกินได้ สำหรับใบนะ
เอาใบอ่อน
ถ้าเป็นหากบัดนี้ถ้าเป็นหากประเภทเจ็บท้องแบบกระทันหันเลย ต้องเอาหากมาใส่เป็นยาสมุนไพรได้ เดี๋ยวเลย
สมุนไพรพื้นบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงคุณค่า ตราบเท่าที่ยังมีรอยต่อแห่งการส่งผ่านความรัก และจิตสำนึกของการอนุรักษ์พื้นป่า ให้อุดมสมบูรณ์ตลอดไป
ก็ดีครับมีป่าชุมชนนี่ครับที่รักษาไว้ได้นี่ถือว่าดีหลายครับเพราะว่า สมุนไพรในป่านี่มันหลายครับ แทบอยากเป็นสมุนไพรเกือบทุกต้นครับ
ก็รู้ ที่เขามาบุกรุกครับ ก็ทำให้ชาวบ้าน เดือดร้อนครับเพราะว่า ป่าเป็น ที่ทำมาหากินของชาวบ้านครับ
อยากให้มีน้ำตกล่ะค่ะ แล้วก็มีดอกไม้เป็นพุ่มเยอะๆนะคะ แล้วก็มาเที่ยวกับเพื่อนมาถ่ายรูปด้วยค่ะ มีสมุนไพรเยอะๆ
ก็อนุรักษ์ไว้ครับไม่ให้หมดครับ ชาวบ้านก็จะได้ใช้ กันนานๆ
ไปปีนฝันก็เพื่อวันพรุ่งนี้ของเรา โลกไม่เหงาเพราะต้นไม้ ให้ดอกผลและให้คุณเป็นสมุนไพร
ถ้ามันมีหากฝอยหลายๆต้นใดที่มีหากฝอยหลายๆ
ว่ามีต้นไม้ มากมาย ใช้ ไม่ทำลายเข้าใจความหมายของป่าประโยชน์นักหนาได้มาดู ป่าจะเหลือเมื่อรวมกันเพื่อรักษาไพรเก็บป่าไว้ต้องช่วยกัน อยู่ที่ไหนหรือเป็นใครก็ไม่สำคัญหากยังฝันถึงพรุ่งนี้ ว่ามีต้นไม้ มากมาย ใช้ ไม่ทำลายเข้าใจความหมายของป่าประโยชน์นักหนาได้มาดู มีป่า มีฝัน คู่กันไป
เมื่อเด็กๆมีความรู้และมีความรัก เด็กๆก็ช่วยกันสืบสานสืบทอดความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรของชุมชนอย่างภาคภูมิใจค่ะ ในขณะเดียวกันก็รู้คุณค่าของป่า และช่วยกันอนุรักษ์ดูแลสืบไปด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมช่วงท้ายรายการคุณสะอาดบอกว่ารักต้นไม้เหมือนกัน แล้วก็มีความรู้จะให้เหมือนกันค่ะ
คุณสะอาดอยู่ที่โรงเรียนอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ เพื่อนๆน่ะเขาชวนมาสำรวจต้นไม้ในโรงเรียนกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเขาไม่ได้เดินชมนกชมไม้นะครับแต่ว่าเขากำลังเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เป็นการเรียนแบบเชื่อมโยงถึงวิชาอื่นๆด้วยล่ะครับ
เนาะ
คุณครูอยากให้นักเรียนรู้จักต้นไม้ทั้งที่ว่าชื่ออะไรมีลักษณะยังไงกินได้หรือไม่ได้แล้วก็มีสรรพคุณทางยาหรือไม่
ใช่ มันจะเป็น
เริ่มจากต้นไม้ในโรงเรียนนี้ล่ะครับ แบ่งกลุ่มกันสำรวจต้นไหนรู้จักชื่อแล้วก็สังเกตและจดจำลักษณะต่างๆเพื่อไปหาชื่อวิทยาศาสตร์และข้อมูลด้านต่างๆแต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรยิ่งต้องสังเกตให้ละเอียดเพื่อจะได้ไปค้นคว้าได้ถูกต้องล่ะครับ
มันมีน้ำบ่ล่ะ
แต่ต้นบ่ใหญ่มันบ่นี่
มันเป็นภูมิมันบ่ใหญ่
มันเป็นลักษณะทั่วไปลักษณะทั่วไปต้นเล็กแม่นบ่
เอาดอกวาดดอกวาดวาดดอกวาดดอกน่ากินเนาะ
เก็บรายละเอียดกันมาเพียบเลยถึงเวลาต้องพึ่งห้องสมุดแล้วล่ะครับ ถ้าต้นไหนยังไม่รู้ก็ต้องช่วยกันค้นคว้าหรือว่าสอบถามไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไหนที่ได้ข้อมูลแน่ชัดแล้วก็จะทำป้ายติดไว้ ต้นเนี้ยกระถินนรงค์ ส่วนนี้พญาไร้ใบครับ
แต่เพื่อลดกรดในดินนะครับ
ถึงโรงเรียนจะมีต้นไม้เยอะแล้วแต่ก็จะปลูกเพิ่มเป็นประจำที่คุณครูให้เรียนให้ปลูกต้นไม้ไม่ใช่ว่าอยากจะให้มีความรู้อย่างเดียวนะครับแต่อยากให้มีความรักต่อต้นไม้ต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเรารักและก็ดูแลต้นไม้ ต้นไม้ก็จะให้อากาศดีๆให้ลูกไม้ใบไม้และก็ร่มเงาร่มเย็น ว่าแล้วคุณสะอาดไปช่วยปลูกด้วยดีกว่าแล้วพบกันใหม่นะครับกับผม
สนับสนุนโดยบริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติจำกัดมหาชน
สำหรับทุ่งแสงตะวันสัปดาห์หน้าไปดูเรื่องราวชีวิตสัตว์ที่น่ารักน่าสนใจมากเลยนั่นก็คือค้างคาวค่ะ